กลับมาช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับไปดูครอบครัวของผู้บาดเจ็บนะครับครอบครัวหนึ่งเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีมาร้องต่อสื่อเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วทำให้น้องชาย เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสอาการยังโคม่าอยู่นะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยเป็นตำรวจสายตรวจ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายวันมาแล้วครับแต่ว่าทางครอบครัวกังวลว่ากลัวเรื่องจะเงียบล่าสุดออกมาเปิดเผยข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับ นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดครับคืนวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาครับ ล้มกลิ้งเลยนะครับ เวลาประมาณ 4:50 น.ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับคือนายวิโรจน์อยู่ทรัพย์อายุ 42 ปีครับนายวิโรจน์เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave อยู่เลนขวาสุดครับบนถนนพรานนกพุทธมณฑลเขตตลิ่งชันโดยมีรถจักรยานยนต์3คันขี่มาคันละ1คนสวมเครื่องแบบตำรวจเนี่ย2คนครับส่วนอีกคนเนี่ยสวมเสื้อกั๊กสีดำ ซึ่งคันที่สวมเสื้อกั๊กสีดำเนี่ยนะครับได้ขี่แซงและก็ปาดหน้าจนกระทั่งรถของนายวิโรจน์เนี่ยเสียหลักล้มคว่ำอยู่กลางถนนได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งนำตัวนายวิโรจน์ส่งโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งพี่สาวของนายวิโรจน์บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยครับเพื่อนของน้องชายเนี่ยมาบอกที่บ้านว่าน้องชายเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ถูกตำรวจสายตรวจขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้าจนล้มคว่ำ เธอก็เลยรีบเดินทางไปที่สน.บางเสาธงครับ เมื่อไปถึงเนี่ยตำรวจก็ให้เซ็นรับทราบว่าน้องชายขี่รถจักรยานยนต์ล้มเอง
ค่ะ
ไม่มีคู่กรณี เธอก็งงครับ เธอก็ติดใจว่าเอ๊ะทำไมในเอกสารเขียนเหตุการณ์อย่างนี้ ในบันทึกประจำวันทำไมเขียนเหตุการณ์แบบนี้ไม่ตรงกับที่เพื่อนของน้องชายเนี่ยเล่าให้ฟัง ก็เลยไปตรวจสอบดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างที่เราเห็นเมื่อครู่นะครับ
มาติดใจตรงที่ว่าน้องล้มเองแต่ทำไมอาการถึงสาหัสแบบนี้ก็เลยไปตามหากล้องวงจรปิด ตามที่เกิดเหตุอะค่ะไปเจอกล้องวงจรปิดตัวหนึ่งแล้วเราก็เปิดดูพอเปิดเหตุการณ์ดูจึงได้รู้ว่า ตอนเกิดเหตุนั้นน่ะขณะเกิดเหตุที่เกิดเหตุอะมีเจ้าหน้าที่ ตำรวจแล้วก็มีไม่รู้ว่าเป็นอาสาหรือใครอะค่ะประมาณ3คันขี่ไล่น้องและหนึ่งในนั้นก็คือ ใช้ล้อค่ะปาดล้อมอเตอร์ไซค์น้องชายให้ล้มลง
พี่สาวของนายวิโรจน์เนี่ยบอกว่าตอนนี้นะครับตัวน้องชายคือนายวิโรจน์เนี่ยอาการยังโคม่าอยู่นะครับเพราะว่ามีอาการสมองบวมไหปลาร้าหักปอดฉีก
ค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยมองว่าเป็นการกระทำที่มันเกินกว่าเหตุครับ
ค่ะ
เพราะว่าน้องชายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย จึงได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับทางตำรวจนะครับ นอกจากนี้แล้วครับทางฝั่งของผู้เสียหายก็อ้างว่าก่อนหน้านี้ก็มีตำรวจนายหนึ่งครับติดต่อมา โทรศัพท์เข้ามาหานะครับเสนอเงินเยียวยาเป็นเงินจำนวน 100,000 บาทกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทางครอบครัวเนี่ยติดใจไม่รับเงินจำนวนดังกล่าวและขอเดินหน้าสู้คดีดำเนินคดีต่อไปเนื่องจากว่าครอบครัวไม่ได้รับความเป็นธรรมครับเพราะว่าจนถึงขณะนี้ทางตำรวจก็ยังไม่มีการออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ
เรื่องคดีก็ส่วนคดีนะครับ ก็ต้องไปตามดูกันต่อ แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุในครั้งนี้จนกระทั่งทำให้ได้รับบาดเจ็บจนจะกลายเป็นเจ้าชายนิทราเนี่ยก็เพราะว่าไม่ได้สวมใส่หมวกกันน็อกขณะขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เตือนสติสำหรับคนที่ขับขี่ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะคุณ